นี่ก็สิเป็นหน่อไม้หลังบ้านเนาะครับ ว่าก็หักไปต้มทีนึงแล้วนะครับ มันเหลืออยู่ก็เลยเอาไปแกงครับมื้อนี้ เราไปเก็บผักขาต่อเลยครับ เมนูแกงหน่อไม้นี่ขาดบ่ได้เลยครับ ผักขาเข้ากัน สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวอ๋องนะครับ มื้อนี้ก็สิมาแกงหน่อไม้ครับ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิคิดอยากแกงหน่อไม้นะครับ ก็สิมาแกงหน่อไม้ง่ายๆแบบบ้านๆนะครับ หน่อไม้ก็หามาจากทางหลังนี่แหละครับ วัตถุดิบของเราก็มี นี่นะครับ ผักอีตู่ผักขาเก็บเอานำข้างบ้านเนาะครับ ใส่ตามที่มีนะครับ มักหยังก็ใส่ไปสูตรบ่าวอ๋อง ไปฝานหน่อไม้แล้วเอาไปต้ม หน่อไม้กำลังงามครับช่วงนี้หน้าฝน หลากหลายเมนูเลยครับ หน่อไม้แบบนี้หมกก็แซ่บนะครับ หมกใส่หมูสามชั้น แต่มื้อนี้คิดอยากแกงหน่อไม้ครับ ก็เลยสิแกงกินพร้อมครับมื้อนี้ แล้วก็ตักไปให้ผู้เฒ่าหลังบ้านพร้อมครับ เดี๋ยวเราสิต้มหน่อไม้ก่อนนะครับ ใส่เกลือไปจักหน่อย ต้มประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ระหว่างรอหน่อไม้จืดอยู่ เราก็สิไปตำใบยะนางก่อนครับบัดนี้ ใบยะนางนี่ก่อนสิตำก็บ่าวอ๋องก็สิซอยก่อนนะครับเนาะ สูตรไผสูตรมัน ส่วนมากเขาเจ้าสิขยี้เอานะครับ แต่ว่าบ่าวอ๋องบ่ถนัด ตำข้าวเบียร์ต่อเลยครับ ข้าวเบียร์นี่ก็เป็นข้าวเหนียวแช่เด้อครับ ตำแล้วเราผมสิตักใส่นี่เลยนะครับ ง่ายๆสไตล์บ่าวอ๋อง เฮ็ดกับข้าวแบบนี้เลยครับ ข้าวเบียร์ตักใส่ไอ้ ใบยะนางที่เราตำแล้วนะครับแล้วก็ย่องกรองมาเรียบร้อยแล้ว ตำเครื่องต่อเลยครับ ฮอดลูกโดดนะครับนี่ ไข่ทุบ หน่อไม้ของเราก็ต้มได้ที่แล้วนะครับเนาะ ทำการแกงเลยเนาะ โอ้ น้ำ น้ำข้าวเบียร์แช่ไว้แล้วนะครับ มันจะเป็นละลายไปในตัวเลย อือ ลูกโดดเลยครับ ไปสูตรผมสิปรุงก่อนนะครับ ค่อยนำไปแกง ปรุงให้มันเรียบร้อย ปรุงเลยนะครับ ก่อนแกง ใส่เกลือ บ้านอยู่ใกล้ถนนใหญ่จักหน่อยนะครับ เสียงดังจักหน่อย พ่อแม่เพิ่นเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่ง แล้วก็ตำป่าเนาะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับนี่ อันนี้ผงนัวครับ รสดีจักหน่อยนะครับ สมัยใหม่ เพิ่มความกลมกล่อมครับ ไป บัดนี้ไปแกงเลยครับ ตะไคร้ก็ทุบใส่แล้วเด้อครับเดี๋ยวนี้ ตะไคร้ผมสิทุบเอา เมนูแรกครับมื้อนี้ <laughs> ค่ำพอดีเนาะ อ๋อ โอ้ฟดบบๆเลยครับ เข้มข้นเลยครับ บ่าวอ๋องสิชิมเบิ่งก่อน อืมพอดีแล้วครับ ได้ที่แล้วใส่ผักลงไปเลยครับผักอีตู่ผักขา ผักติ้วน้ำจักหน่อยนะครับเนาะเพิ่มความเปรี้ยว อันสิ้นๆแล้วครับวันนี้ ปรุงหม้อเลย แกงเสร็จแล้ว
ขอบใจมากลูก เออ เดี๋ยวแม่ก็จะไปพุ่นละเอาไปสู้จ้อยๆกินละเฮ็ดตูนลูกชายแม่
เสร็จแล้วนะครับ แกงหน่อไม้เฮาก็ตักไปให้ยายเพิ่นนะครับเพิ่น อยู่ผู้เดียวเนาะ มีหยังกะแบ่งกันไปนะครับเพื่อนบ้าน บ่ได้นึ่งข้าวครับมื้อนี้ผมก็เลย กินข้าวเจ้า <laughs> นะครับ มาเด้อครับเด้อกินข้าวนำกัน เฮ็ดแบบคร่าวๆครับมื้อนี้ถ่ายคลิปก็ได้ <laughs> บ่ได้ลงโดนแล้วนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะ ก็ขอลาไปก่อนพ้อกันกับบ่าวอ๋องคลิปหน้า สวัสดีครับ